ถ้ามีเวลาในการนั่งสมาธิก็นั่งฝึกเอา ถ้าระบบเต็มสูตรของมันก็คือ 17 3 1 ระบบเต็มมัน <coughs> แต่ว่าก็เคยอธิบายไปแน่แล้วล่ะ ในคลิปในอันก่อนๆนี่ก็ดี พากันไปค้นหาแล้วก็เฮ็ดเอา ฝึกหัดเอา ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เป็นก็มา มาเอา แม่นบอกไปเดี๋ยวนี้ก็ยากอยู่ดอก <laughs> ยากอยู่ที่สิเข้าใจว่าเฮ็ดจั่งใดนั่น แต่ว่าก็ต้องบอกเด้เนาะ <laughs> หายใจเข้าพุท เอานิ้วมือ ยกนิ้วมือ ยกมือขึ้นมาลักษณะนี้ 7 5 ไอ้ 10 17 3 1 มันเป็นจั่งใด หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หักนิ้วมือออก หายใจเข้าพุทโธ หักออก หักออก พุทโธ พุทโธ หักออก จนถึง 10 ครั้ง แล้วก็ยกขึ้นมาเจ็ดบัดนี้ หายใจเข้าพุทโธ หายใจออกพุทโธ แล้วหักนิ้วมือออก หายใจเข้าพุทโธ หายใจออกพุทโธ เข้าพุทโธ ออกพุทโธ เข้าพุทโธ ออกพุทโธ เข้าพุทโธ ออกพุทโธ จนว่าครบเจ็ดปึ๊บ แล้วก็ยกขึ้นมาสามนิ้วบัดนี้ หายใจเข้าพุทโธ พุทโธ พุทโธ นับข้อมัน ถ้าสิเอาปากว่ามันบ่ทันเด้ แต่ระบบหายใจให้ส่ำเก่า <laughs> หายใจเข้านี่พุทโธ พุทโธ พุทโธ หายใจออกก็พุทโธ พุทโธ พุทโธ หักนิ้วมือออก หายใจเข้าก็พุทโธ พุทโธ พุทโธ หายออกก็พุทโธ พุทโธ พุทโธ หักนิ้วมือออก แล้วก็พุทโธ พุทโธ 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 หักออก แล้วก็วางไปธรรมดา ใส่สายตาเหลือบลงบางทีว่าที่ปลายจมูกของตัวเอง แล้วหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ เฮ็ดอยู่พอส่ำนั้น ถ้ายังบ่ทันได้มีอาการเสียวๆอยู่ระหว่างสันจมูก แล้วก็วิ่งขึ้นในระหว่างกลางหน้าผากนิ่มๆหน่วงๆ นึบๆ ถ้ามันบ่ทันเกิด จั่งซี้ ยับเอานิ้วมือขึ้นมาตั้งใหม่ เอานิ้วมือขึ้นมาตั้งใหม่ เฮ็ดไปตามหลักการที่อธิบายไปเมื่อกี้ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว สมมติว่ามันอาจจะเกิดเสียวจี๊ดขึ้นในระหว่างสันจมูกตัวเอง แล้วขึ้นมาหน้าผาก มีความรู้สึกได้นะ นี่คือความรู้สึกทางกาย อันอาศัยอันจิตมันรวม มันสิรวมเล็กน้อย ขณะหนึ่งก็ซ่าง มันก็เป็นของมันดอก ขณิกสมาธิ มันสิรวมชั่วขณะมันก็เป็น ถ้าได้จุดมันแล้วปุ๊บ มันก็จี๊ดขึ้นมาในระหว่างสันจมูกตัวเอง คำว่าจี๊ดนี่บ่แม่นของเจ็บ เป็นของมีความสุขมาก นั่นมันเป็นอาการปีติ แล้วก็มาระหว่างกลางหน้าผาก เลยเอิ้นศัพท์เฉพาะว่าจุดอุณาโลม เอามาตั้งไว้กลางหน้าผาก จุดที่ระหว่างกลางหน้าผาก เป็นอันเกิดจากจิตรวม เมื่อจิตรวมแล้วเป็นอาการปีติ นั่นเป็นเครื่องยืนยันอันหนึ่งว่าเป็นผู้อยู่ในฌาน นั่นแหละ เป็นผู้อยู่ในฌานแล้ว ถ้าผู้ใดมีอาการขึ้นมาแล้วปุ๊บ ให้หลับตาเลย หลับตาหายใจเข้าพุท หลับตาหายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธแล้ว แย้มปากนิดนึงเพื่อเป็นการกระตุ้นจุดให้มันเด่นขึ้น แย้มปากน้อยๆ บ่แม่นอ้าเด้ แย้ม จักแย้มบ่บุ เฮ็ดฮีๆน้อยๆ พอเอาลมเข้าหั่นนะ เฮ็ดฮีๆน้อยๆ พุท คือแย้มปากเนี่ยเอาเฉพาะจังหวะหายลมเข้า หายใจเข้าเด้อ ส่วนหายใจออกหุบไป หุบปาก หายใจเข้าพุท แล้วมันสิเด่นขึ้น เด่นขึ้น เด่นขึ้น เมื่อมันเด่นชัดขึ้นแล้วก็ง่ำปากไว้เป็นธรรมดา การวางลิ้นข้างในก็เป็นวางเป็นธรรมดา อย่าไปแตะเพดานสูง อย่าไปแตะนั่นนี่ คือวางเป็นธรรมดา การวางลิ้นข้างในก็ดี บอกคักปานนั้นแหละ ยังสิบ่เป็นอยู่บ่ บอกฮอดวิธีวางลิ้นในปาก เนาะ ลมก็บอก แย้มปากจักหน่อยก็บอก อาการจี๊ดๆ จ๊าดๆ ก็บอกนะ จักสิเอาส่ำใดอีก <laughs> นั่นแหละ ฝึกเอา เฮ็ดเอา นี่เป็นวิธีทรงฌาน เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว ก็ฝึกนั่งดูๆ ซะก่อน นั่งนี่บ่ได้เรียกท่า บ่หาแต่มานั่งแบบสมาธิ บ่หาแต่มานั่งแบบขัดสมาธิ สมาธิเพชร หรือหยังก็ซ่าง ท่าสบาย นั่งอยู่เก้าอี้ก็เฮ็ดได้ โซฟาก็เฮ็ดได้ นั่งเหยียดซอยเหยียดขาก็เฮ็ดได้ นั่งพิงเสาก็เฮ็ดได้ เมื่อเฮาเฮ็ดแล้ว ชินแล้ว ชำนาญแล้ว คือหายใจเข้าพุททีเดียวนี่ เป็นแล้ว อาการปีติเสียวนิ่มๆ หน่วงๆ ระหว่างสันจมูก มาหาระหว่างหน้าผาก พุททีเดียวนี่เป็นแล้ว หลักการทั้งเบิดให้ถิ่มบัดนี้ ให้ถิ่ม หมายถึงว่าบ่ต้องไปเฮ็ดอีก บ่ต้องไปนับนิ้วมือ บ่ต้องไปนับ 10 7 3 1 ใหม่ บ่ต้องนับ ถ้าเป็นแล้วเด้ หายใจเข้าพุทบาดเดียว มันก็แล่นฟึดขึ้นทันทีเลย มันก็แล่นฟึด ถิ่มหลักการบัดนี้ เวลาเฮานั่งสมาธินี่บัดนี้ นั่ง คำว่าสมาธินี่ นั่งท่าใดก็ได้ นอนก็ได้ นอนก็ได้ นอนหงาย <coughs> นอนหงายกับนอนแคง อย่าไปนอนหมีบเด้ มันบ่เป็นเด้อันนั้น <laughs> เวลาบอกวัดสุธาอีก ต่อมาเมื่อเฮานั่งก็ได้แล้ว นอนก็เป็นแล้ว แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นในขณะที่ลืมตา ในขณะที่ลืมตา มืนตาขึ้น แล้วก็ย่างไปตามถนนหนทาง ฝึกเฮ็ด ฝึกย่างไปตามทาง ฝึกไป แล้วให้สังเกต หายใจเข้าพุท ก่อนสิย่างหายใจเข้าพุทซะก่อน มันพอแต่มันเกิดปึ๊บ แล้วก็ให้แค่สังเกต สังเกตความรู้สึกที่มันเกิดระหว่างกลางคิ้วเฮานั่นแหละ ใส่สังเกต คำบริกรรมมีบัดนี้ คำบริกรรมเป็นไปตามก้าวขาเด้อ แต่ว่ามันจับลมหายใจบ่ได้ดอกย่างนั่นน่ะ สำหรับคนบ่ฝึก นอกจากตั้งใจเดินจงกรมแท้ได้ แต่สิย่างไปแบบย่างช้าย่างเร็วหรือกินข้าวอยู่จั่งซี้มันยากอยู่ บอกเบิดทุกข้อสงสัย ย่างไปธรรมดา ย่างไปตามก้าว ก้าวหยัง ก้าวขวาพุท ซ้ายโธ บ่ต้องจับลมก็ได้ แต่ว่าให้จับความรู้สึกอันนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดชินแล้ว แม่นกินข้าวอยู่เฮาก็เฮ็ดได้ ย่างไปย่างไปย่างมาหม่องหั้นหม่องนี้ สามารถทำได้เลย ถ้าทำการทำงานที่มีการกระเทือนร่างกายรุนแรง มันก็บ่ขึ้น ถ้างานเบาๆ ซักผ้ามันก็ขึ้น งานเบาๆ ซักผ้า ถูบ้าน กวาดบ้าน หยิบจักร มื้อนี้ ยินบ่ล่ะ เสลอนั่นหยิบจักร <laughs> ผู้ใดเป็นเจ้าของโรงงาน นั่นแหละ หยิบจักรก็เฮ็ดได้ เบิ่งอยู่บ่ เสลออันเสียเส้นอันนั้น นั่นแหละ เฮ็ดได้ บ่แม่นคิดทั่วทีปทั่วแดน นั่นแหละ เฮ็ดได้ทั้งหมดแหละ งานหยิบจักรก็เฮ็ดได้ กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า ล้างถ้วยอยู่ เฮ็ดได้ทั้งนั้น นี่แหละ ขอให้คนฝึกเนี่ย ทำให้มาก ทำให้บ่อย ทำให้ชิน เมื่อมันมากมันบ่อย ทำให้ชิน แล้วมันก็เกิดความรู้ขึ้น เลยเอิ้นว่าทำเป็นดุจดังญาณ อย่างอื่นๆ เฮาสิค่อยเป็นเอาเองดอก อันเขาว่าจิตสิสงบหรือบ่สงบ ก็ขอให้ทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันอยู่ในปัจจุบัน ผู้มีโอกาสนั่ง เวลานั่งก็จับลมหายใจกับคำบริกรรม แล้วก็สังเกตอาการปีติ อย่างอื่นๆ มันสิค่อยเป็นของมันเอง มื้อนี้บ่ทันได้เว้าถึงขั้นว่าอัปปนาสมาธิหรือความสงบอันสูงสุด มื้อนี้สิเอาแค่เบื้องต้นซะก่อน ให้ทุกคนไปฝึกหัด ที่มีคนถามเข้ามามาก ถามเข้ามาหลายอยู่ อันว่า วิธีฝึก ฝึกแบบใด มีอาการแบบใด มีความรู้สึกแบบใด อันนี้ถูกไหม อันเป็นอย่างนี้ไหม นั่นแหละ ถ้ามันเป็นแล้วบ่ต้องใช้หลักการ ถ้าผู้ที่เป็นอยู่แล้วนั่น วิธีการของไผของมัน เฮ็ดแบบใดก็ได้ ว่าแต่มันขึ้นนี่ ว่าตั้งแต่มันมาจับจุดสังเกตความรู้สึกได้ในระหว่างหน้าผากหรือหัว มันบาง ถ้ามันแล่นขึ้นหัวแล้ว ถ้าอาการนี่มันขึ้นหัวแล้ว มันสิกว้างออก อาการปีตินั่นสิออกกว้างๆ นิ่มๆ เบิดหัวนั่นแหละ นิ่มๆ ระหว่างกลางหัว บางคนแบบเบิดทั่วหัวเลย แต่ว่าเป็นอยู่หนังนอกซะก่อน บ่ทันได้แล่นเข้าสมองดอก ถ้าบ่ส่งอารมณ์ไปซะก่อนเรื่อยๆ เรื่อยๆ จั่งสิลงสมอง เมื่อลงสมองแล้วก็ลงระหว่างคอ ลงระหว่างคอแล้วลงระหว่างหน้าอก แล้วก็กระจายไปทั่วร่างกายเลย สามารถทำได้ ฝึกเอา แต่ว่าบอกให้ทุกคนฝึกเอา <coughs> ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บ่มีผู้ใดเอาแนวหมู่นี้ให้กันได้ เงินก็เอาซื้อบ่ได้เด้ อาการปีตินี่ซื้อฌาน 1 ฌาน 2 ฌาน 3 4 ซื้อบ่ได้เด้ เจ้าของต้องเฮ็ดเอา ความเจ็บไข้ได้ป่วยบางอย่าง เงินก็บ่อาจสามารถสิไปรักษาได้ เพราะโรคกรรมบางอย่างต้องอาศัยธรรม นี่แหละ จั่งว่ามันได้อิหยังมากยิ่งกว่าเฮาคิดอีกในการปฏิบัติธรรม แล้วก็การปฏิบัติธรรม หรือว่าบุญนี่มันเกิดขึ้นแบบใด มันบ่แม่นสิมาเกิดขึ้นจากการไปทาน ไปสร้างกฐินผ้าป่าทางใดดอก มันบ่ได้บุญส่ำดอก อันจั่งซั้นมันคาเมา มันบ่เป็นบุญส่ำละ ยากแต่นำการนำงาน หมอร้องหมอลำตีกันมาเรื่องถึงเถิก มันเป็นบาปซะด้วยซ้ำไปกับประเภทนั้น เนี่ย บุญที่ทำง่าย บุญที่บ่ต้องลงทุนอิหยังมาก ก็คือบุญอันนี้แหละ บุญอันเกิดจากการภาวนานี่เอง จิตสงบครั้งเดียว วาบมีอาการปีติวับขึ้นมาเทื่อหนึ่งก็ซ่าง มีอานิสงส์ยิ่งกว่าสร้างโบสถ์ สร้างโบสถ์เป็น 10 ล้าน 20 ล้านก็สู้อานิสงส์จิตสงบแค่ลัดข้อมือเดียวบ่ได้นะ จิตสงบลัดข้อมือเดียวมีอาการปีติซาบซ่านวูบขึ้นมา อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นี่แหละ นั่นแหละเอิ้นว่าอาการปีติว่ามันสงบแล้วในขณิกะ ขณะชั่วขณะหนึ่ง ถ้าอุปจาระเด้ประคองไป ประคองไปนี่ ประคองจิตไปเรื่อยๆ ถ้าอัปปนาเด้มันเป็นเองดอกอันนั้น มันลอยไปสงบถึงขั้นสูงสุดเองดอกอันนั้น เอา เข้าใจ สมาทานซะ